การทำอาหารฝรั่งเศสที่บ้านเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอย่างที่หลายคนเข้าใจครับ มันจะเกิดขึ้นได้ครับ และมันจะเกิดขึ้นในคลาสนี้ อาหารต้องรับประทานได้ด้วยสายตา แค่วัตถุดิบพื้นบ้านธรรมดาธรรมดากลายมาเป็นหรูหราพร้อมเสิร์ฟในระดับภัตตาคารได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเชฟพฤกษ์สัมพันธวรบุตร จบการศึกษาด้านการจัดการครัวและร้านอาหาร ระดับกรองดิโพลมจากประเทศฝรั่งเศสครับ แล้วก็ทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสเลย พอมาถึงจุดหนึ่งก็มาเป็นเชฟที่โรงแรมดุสิตธานี แล้วก็ถูกชักชวนให้มาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนกอร์ดองเบลอครับ และสิ่งที่ผมชอบมากตอนที่ทำงานอยู่ที่ฝรั่งเศส นั่นก็คือเขาใช้วัตถุดิบอย่างคุ้มค่ามากครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ถูกเรียกว่า Zero Waste คอนเซปต์ของการทำอาหารแบบ Zero Waste นะครับ ก็คือการที่เรานำวัตถุดิบมาบริหารจัดการให้อย่างเกิดคุณค่าสูงสุด ปลา1ตัวเราต้องการเนื้อปลา ส่วนที่เหลือก็คือหัวปลากับก้างปลาเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นตัวตั้งต้นทำน้ำสต๊อกได้ หรือเศษผักอย่างมันฝรั่ง ต้นกระเทียม เราก็สามารถดัดแปลงทำเป็นเมนูอื่นๆได้อีกครับ และเมนูที่ผมจะพาทุกคนไปทำพร้อมๆกัน ก็จะมีปลากระพงอบซอสไวน์ขาวปลากระพงเกล็ดขนมปังซอสซูบีส ซุปมันฝรั่ง potato waffle ซอสน้ำผึ้งครับ อาหารแต่ละประเภท แต่ละสัญชาติ แต่ละท้องถิ่น มักมีเอกลักษณ์และลักษณะเฉพาะของแต่ละจาน นั่นจึงเป็นความน่าหลงใหลของคำว่าอาหารนั่นเองครับ แล้วเจอกับผมในคลาส French Cuisine at Home